ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าตอนนี้เนี่ยใครที่เป็นนักวิเคราะห์อาจจะทำงานกันเหนื่อยหน่อยครับพี่หยงเพราะว่าสินทรัพย์ต่างๆนะครับราคามันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากเลยแล้วก็พอมาให้เป้าหมายให้ราคากันไว้เนี่ยคือเพิ่งให้ไปราคามันก็วิ่งหนีแล้วนะครับอย่างทองคำเนี่ยก็เป็นสินทรัพย์ที่คาดเดาได้ยากในช่วงนี้ครับหลังจากที่ราคาทองคำนะครับเดินหน้าปรับตัวขึ้นมาทำ all time high นะครับเช้านี้ประมาณสัก 2,660 ดอลลาร์เนี่ย มุมมองของนักวิเคราะห์นะครับก็ยังคงเชื่อว่าราคาทองคำจะไปต่อนะครับโดยมีโอกาสขึ้นไปถึง 3,000 ดอลลาร์ได้ในปี 2025 นะครับสาเหตุหลักๆนะครับมาจากเรื่องของ demand ความต้องการทองคำที่เพิ่มมากขึ้นทั้งจากฝั่งของจีนแล้วก็ฝั่งของธนาคารกลางในหลายประเทศนะครับที่ตอนนี้เข้ามาเก็บเข้ามาสะสมทองคำกันมากขึ้นประกอบกับนะครับเรื่องการลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยก็ทำให้ทองคำนะครับมีความน่าสนใจมากขึ้นในยุคดอกเบี้ยต่ำค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนไปยิ่งทำให้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นจะเห็นว่าปีนี้เนี่ยราคาทองคำปรับตัวบวกขึ้นมาเกินกว่า 27% แล้วแล้วก็ขึ้นมาทำ all time high นะครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาโดยมุมมองของนักวิเคราะห์จากหลากหลายเจ้านะครับให้กันไว้ยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูทีละเจ้าครับเริ่มจาก Commerce Bank นะครับบอกว่าปีนี้เนี่ยทองคำจะอยู่ที่ประมาณ 2,600 นะครับแล้วก็ปีหน้าก็จะอยู่แถวๆนี้นะครับแต่ตอนนี้ราคาทองคำทะลุเป้าที่ให้ไว้แล้ว แล้วก็มี NC นะครับก็บอกว่าปีหน้าเนี่ยจะขึ้นไปแถวๆ 2,900 เลยนะครับ Macquarie ครับอาจจะมองต่ำสักหน่อยนะครับบอกว่าทองคำเนี่ยอาจจะปรับตัวขึ้นไปแล้วแต่อะไรก็ตามเชื่อว่าในปี 2025 นะครับช่วงที่เป็นพีคเนี่ยอาจจะขึ้นไปถึง 3,000 ดอลลาร์ แล้วก็มี Goldman Sachs UBS นะครับบอกว่าทองคำจะขึ้นไปนะครับแถวๆประมาณ 2,700 ดอลลาร์ในช่วงต้นปีแล้วก็กลางปีหน้า Bank of America นะครับให้เป้าหมายทองคำปีหน้าไว้นะครับอยู่ในกรอบประมาณ 2,700 ถึง 3,000 ดอลลาร์ JP Morgan นะครับประมาณ 2,800 2,700 Citi Research ให้ไว้เหมือนกันครับ 2,800 ถึง 3,000 ในช่วงปีหน้านะครับตอนนี้จะเห็นว่านักวิเคราะห์เนี่ยก็ขยับเป้าราคาทองคำปีหน้านี่ก็มองกัน 2,500 ตั้งแต่ 2,700 ถึง 3,000 เลยครับพี่ยงครับ
ครับโอ้ผมขออภัยจริงๆผมอะดูสไลด์ผิดชุดนะครับก็
ครับ
หน้านี้มันเป็นราคาเป้าทองไม่ใช่ topic นะผมขออภัยผมไปแบ่งช่วง section ผิดไปนิดนึงนะครับก็จริงๆเราก็ยัง bullish กันเรื่องราคาทองในภาพรวมอยู่นะครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน 1 ล้าน Subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 8:05 น.รายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา Finnomena
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน